สวัสดีค่ะ มาดูแนวทางหวยลาวสตาร์วันที่ 9 เดือน 1 65 นะคะลาวสตาร์แนวทางลาวสตาร์ค่ะ เน้นๆวิ่งรูด1นะคะ วันนี้นะคะ 38 32 31 78 72 71 08 02 01 นะคะ เน้นเน้น01 นะคะ แอดชอบ 01 นะคะ มาไม่มาไม่รู้นะคะ เป็นได้แค่แนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางนะคะ ตามนี้นะคะ แนวทางลาวสตาร์วันที่ 9 เดือน 1 นะคะ แอดขอฝากช่อง YouTube 99 @p พารวยด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้รวยๆนะคะ